เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้ คณะศูนย์ปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ ก็จะได้จัดกิจกรรมโครงการทำบุญนอกสถานที่ นะโดยเราจะ เดินทางไปทอดกฐินที่จังหวัดกาญจนบุรี นะก็จะพาญาติโยม ไป1คันรถ นะตอนนี้ก็พร้อมกันแล้ว นะเดี๋ยวเราก็จะออกไป เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีต่อไปเอาละเดี๋ยวเราขึ้นรถไปได้ไป
ตอนนี้ก็ ออกเดินทางมาแล้วนะซึ่งเดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางไป ที่ สำนักสงฆ์ ทุ่งใหญ่ จังหวัดกาญจนบุรีนะซึ่งวันนี้อาตมาก็มาพร้อมกับ ผู้ปฏิบัติธรรมนะจำนวน 50 ท่านด้วยกัน นั้นเดี๋ยวก่อนที่ จะ ถึงสถานที่ทอดกฐินนะก็เดี๋ยวก็จะ ให้มีการสวดมนต์ก่อนนะเพื่อเป็นการเพิ่มบุญเพิ่มบารมีในการ ไปทอดกฐินครั้งนี้นะนั้นพร้อมแล้วก็ ขอเชิญทุกท่านนั้นได้ตั้งใจสวดมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิโทอนุตตโรปุริสธรรม รติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก
จะได้มาถึงในวันนี้นะครับ
ตอนนี้อาตมาก็เดินทางมาจาก
โดยเฉพาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญแล้วนะครับที่พวกเรา
อยุธยาก็เดินทางมาถึงที่สำนักสงฆ์ทุ่งใหญ่แล้ว
ได้เดินทางมา
นะจังหวัดกาญจนบุรี
ถึงแม้ว่าจะมาไกลแต่ก็มากันด้วยความตั้งใจนะครับ
ที่นั่งข้างอยู่อาตมานี่ก็คือหลวงพ่อเจ้าสำนัก หลวงพ่อ
เอาละครับขณะนี้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านสาธุชนท่านใดนะครับที่เดินทางมาถึงแล้ว
พระครูประหลัดสมชาย ก็ ท่านเป็น เจ้าสำนักอยู่ที่นี่ สำหรับ
ในนามของ
ปีนี้หลวงพ่อถ้าเกิด
สำนักสงฆ์ทุ่งใหญ่
เป็นกฐินเนี่ยจะไปทำอะไร
ราชบำรุง ภายใต้การนำของท่าน
ก็จะเอาไปขึ้นศาลาธรรมสังเวช
พระครูประหลัดสมชายนะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์
จะตั้งเสาศาลาธรรมสังเวช
และคณะกรรมการวัดก็ขอต้อนรับทุกท่าน
อ๋อศาลาธรรมสังเวช
เข้าสู่ณสถานที่
อ๋อก็คือจะเอาไปสร้าง
ภายในสำนักสงฆ์แห่งนี้
เสา
ที่จัดไว้เพื่อการ
ศาลาเขาเรียกว่า
ต้อนรับบรรดา
ศาลาสวดศพ
ทุกท่านนะครับ
ง่ายๆศาลาสวดศพ
มันจะเป็นอเนกประสงค์กันนะ
ไม่ได้ประสงค์เอาไว้ประชุมเอาไว้อบรมพระเลี้ยงพระทำบุญทำทานได้ นะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวก็ให้พร้อมเดี๋ยวเราก็มาร่วมทอดกฐินกันนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปดู บรรยากาศ ภายในวัดก่อน
อะไรอยู่ในไทยสี่พายนะ
สำหรับงานกฐิน สิ่งที่สำคัญ
มา
ก็คือ
เดี๋ยวลงทานไฟแล้วเดี๋ยวมาช่วยกันนะมาช่วยกัน
โรงทาน ก็คือ ที่ ประชาชนนั้นได้นำอาหารมาร่วมบุญในการเปิดเป็นโรงทานให้แก่ผู้ที่มาทำบุญนั้นได้รับประทานอาหาร
มาช่วยกันนะ
นั้นเดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศโรงทานที่นี่กัน
ญาติโยมคนไหนเข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนใจได้เลยนะ
นี่ก็เป็นโรงทานนะนี่ก็เป็นส้มตำ อันนี้ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอันนี้เนาะ
ตอนนี้เราลงทานเสร็จแล้วลุยนะลุยอย่างเดียวนะ
ก็เยอะเลยนะดูแล้วก็น่าจะประมาณเกือบ 50 ล้านด้วยกัน
ไม่มีคำว่า เบรกลุยอย่างเดียวนะ
แล้วเดี๋ยวให้ ภาพแล้วไปจับ
ก็
ภาพแล้วกัน
ตอนนี้ลงทานเรา55 โลและถ้าใคร อยากจะไปชิมอาหารพื้นบ้านนะก็ไปด้านหลังไปด้านหลังด้านหลังศาลาเราจะมีอาหารพื้นบ้านตอนนี้โรงทานเรามีอยู่รอบทิศเลยนะทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกมีอยู่ทุกทิศนะเดินสำรวจนะเดินสำรวจนะ ฝ่ายบัญชีเราตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะมีมาช่วยงานแค่คนเดียวนะก็ขอ ฝ่ายบัญชีของเรา ที่เป็นชาวบ้านทุ่งใหญ่หมู่14ที่เราคิดว่าเราเป็นจิตอาสา พร้อมที่จะช่วยสำนักสงฆ์ นะ พร้อมที่จะช่วยกันสร้างบูรณะพัฒนา ขอให้คณะกรรมการที่ อาสาช่วยท่านเข้ามาเยี่ยมเยียนเสมอนะไม่ได้เสมออยู่ก็ดีเรามาเป็นที่เป็นทีมที่ทำให้เราสองคนนะ ก็ นะ ว่า ชาวบ้านส่วนใหญ่เรา คนที่มาทำนะ สีนี่เป็นอะไรครับเป็นชาลุย
จำพรรษาท่วนไตรมาส ในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐิน ทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดูเครื่อง ลอยมาโดยนภาอากาศอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
บัดนี้ก็การ ทอดกฐินของศูนย์ปฏิบัติธรรม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตามสมเจตนาที่เราได้เดินทางมานะบัดนี้ก็ได้เดินทางกลับสู่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไป